เชื่อไหมเจ๊เดินมา เจ๊ก็งง พอตอนขึ้นนะ ขึ้นไปตรงนี้ ตอนลง ลงมาทางนี้ ยังสงสัยอยู่ <laughs> งงๆ แฟนก็บอกไปเดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะถึงที่มาเอง แฟนเดินทางโน้นแล้ว เจ๊ก็เดินมางงๆ แต่รู้ได้ยินเสียงคนจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊ก เอ้ยดู มาถึงจนได้ นี่ไง ถึงทางละ รถอะไรเยอะแยะ แฟนลงไปข้างล่างแล้วค่ะ ให้เจ๊เดินวนอยู่ข้างตรงนี้เดี๋ยวไปเจอกันข้างรถนั่นเลย ได้เหงื่อเลยค่ะ สนุกได้เหงื่อเลยนะคะวันนี้ ได้เห็ดเยอะด้วย เดินไปกลับกันละวันนี้ เดินวนไปเรื่อยๆ วันนี้ได้เห็ดเต็ม ได้หมู่ใหญ่เลย เยอะมากเลย เป็นเอามาแบบหลายอย่างเลย นี่เห็ดที่เจ๊ชอบดำๆใหญ่ๆนี่เห็ด อันนี้ก็อร่อยค่ะแฟนชอบไปทำน้ำซุปเห็ดเนี้ยเจ๊ชอบแพงมากอร่อยวันนี้ได้กินกันอร่อยแน่นอน <laughs> แฟนได้เห็ดมาเป็นห่อๆ いっぱいじゃ
鮭のカゴ
うん
これ入れて
อ่าはい
同じだから。これまだ、ね、古かないか、ほら。
อ่าโอ้มาดับว่าใกล้อ่า
どこだ。
อ่ะมาโกโอเคいや入れまのな入れて
どこに、これはおらんないもんじゃん。もっとこ早く。前時間。
มาดูกันค่ะว่าได้เห็ดมามากแค่ไหน อันนี้เห็ดแพงมากนะคะ เห็ดอยากแพงเลยค่ะ นี่ในถุงเจ๊เอาออกมาลำเลียงดู ของแฟนแฟนบอกว่า อันนี้เขาจะไปแจกเพื่อนๆนะ แฟนเจ๊เป็นคนใจดีค่ะ ชอบแจกเขา อันนี้ ของเธอแค่นั้นก็พอกินแล้วมั้งเขาอะดูเลยบัดใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ นี่ของเจ๊นี่เจ๊จะเอาไปกินหักหมด ดูดอกหนึ่งเลยค่ะ ใหญ่เบ้อเร่อเลย เต็มเลย เก็บมาสิ ดอกตูมๆ เยอะเลย เดี๋ยวเรียกให้ลูกน้องมาเอาไปกิน น้ำอยู่ในนี้ ของแฟนถุงเบ้อเร่อเลยค่ะ นี่ดูสิคะ อย่างเงี้ยหวานมากเลย วันนั้นได้มาตูมๆ แบบนี้ทั้งนั้น วันนี้ใหญ่แล้ว แต่ตรงที่ไปเจอวันนั้นบอกแฟนไปหาไหม แฟนบอกว่าเดินคนละทางเลยไม่ได้ไปเอาตรงนั้น ถ้าตรงนั้นเจ๊คิดว่าขึ้นอีกนะ ที่ไปวันนั้นได้แต่ดอกตูมๆ มา ดูสิคะ เพียบเลย นี่เด้อ ถุงนี้ที่อยู่กับเจ๊ถุงเดียวนะคะ ที่อยู่กับแฟนเยอะมากเลยค่ะ นี่ อันนี้อร่อยนะเนี่ย เนี่ยเจ๊ชอบแบบนี้ อร่อยหวานมากเลย กินทุกปีค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นอะไร นี่ มาเดี๋ยว เรามาจับใส่ถุงกัน จะแบ่งให้เพื่อนกินบ้าง มันเยอะค่ะ มีแต่โคนหัวไปไหน โคนหัวอยู่นะ แบ่งกัน เจ๊เอาถุงมาอีกคน ดอกใหญ่ๆ เอาไปให้ลูกน้องกิน ใหญ่แบบ เอ้ย อยู่คนเดียวกินแค่นั้น อันนี้เจ๊จะกิน นี่ดอกเหลืองๆ แบ่งกัน เจ๊โอ้ย เจ๊ใส่ถุงเหมือนเดิม ไม่มีถุงใส่ เอาไปกินไปทำที่ร้านพี่สาว